สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เพาะปลูก Channel ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา DIY เศษเคราฤาษีนะคะ ที่เรา คัดจากเศษเคราที่เขาติดดำแล้วก็แห้งนะคะนำมา DIY ให้สวยในทันทีนะคะ ด้วยตะกร้าขนมจีนนั่นเองนะคะะในขั้นตอนนี้คือเราคัดเศษเครานะคะที่ติดดำออกนะคะ แยกเป็นขนาดเส้นยาวเส้นกลาง เส้น สั้นๆนะคะ ประมาณคืบหนึ่งแล้วก็เป็นเศษเล็กๆนะคะ แต่วันนี้เราจะนำเศษที่มีความยาวประมาณหนึ่งคืบนะคะ มา DIY ใหม่ให้สวยในทันทีด้วยตะกร้าขนมจีนนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำการรับชมนั้นนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยว เราจะทำการคัดนะคะ เศษเครา นี่ค่ะ คัดอันดำ ที่ติดดำที่แห้งเนี่ยค่ะ ออกให้แบบ เยอะพอประมาณนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไป DIY ใหม่ให้สวยนะคะ ด้วยตะกร้าขนมจีนนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อันนี้เป็นเศษเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเศษเล็กๆแบบนี้เราจะเอาไปทำอะไรนะคะ เพื่อนๆก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แต่วันนี้เราจะนำเส้นที่มีความยาวประมาณหนึ่งคืบมา DIY ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือเศษเคราที่เราทำการคัดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นขนาดที่ยาวประมาณนี้นะคะ อันนี้เราจะไปทำในแบบอื่นนะคะ ส่วนวันนี้เราจะนำเส้นที่มีความยาวประมาณหนึ่งคืบนะคะ มา DIY ใหม่ใส่ตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะเพื่อนเราจะเรียงเส้นเครานะคะนี่ค่ะเศษเคราที่เราทำการคัดแล้วเนี่ยค่ะประมาณ สี่เส้นนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการให้เขามีความหนาในทันทีนะคะ ก็ใช้ประมาณ สี่ถึงห้า เส้น แต่วันนี้เราใช้แค่สี่เส้นนะคะ ก็จะ กำลังสวยนะคะ นี่ค่ะ เรียงให้หัวเขาเท่ากัน แล้วก็นำไป ใส่ในช่องของตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการดึงนะคะ ดึงให้เขา ยาวออกมาประมาณแค่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไม่ให้เขาหลุดง่ายนั่นเองนะคะนี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะง่ายๆนะคะสำหรับการ นำเศษเครานะคะที่ติดดำที่แห้งเนี่ยค่ะมาทำใหม่ให้สวยนะคะ เราควรจะเลือกเฉพาะเส้นที่สวยๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าหากมีติดดำหรือแห้งมาด้วยเนี่ยก็จะทำให้เขาดำทั้งเส้นนะคะ ก็จะไม่สวยดังนั้นวิธีการนำมา DIY ใหม่ก็คือการเลือก เคราที่เส้นสวยนะคะ ไม่ติดดำนะคะนี่ค่ะ นำมาทำ ใส่กับตะกร้าขนมจีนแบบนี้นะคะ เส้นสั้นๆแบบนี้เมื่อเราทำการ เลี้ยงเขาไป สักระยะหนึ่งนะคะ สัก สี่ห้าเดือนเนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มยาวนะคะ แล้วก็จะฟูสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะ เรียงให้หัวเขาเท่ากันอย่างนี้เพื่อที่เราจะได้สอดเข้าไปในช่อง ตะกร้าขนมจีนได้ง่ายนะคะ ไม่ต้องเว้นช่องนะคะเพื่อนใส่ทุกช่องเลยนะคะ เขาจะออกมาหนาแล้วก็สวยในทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงเพื่อที่จะไม่ให้เขาหลุดง่ายนั่นเองนะคะ จะต้องดึงให้ด้านล่างนะคะ ยาวประมาณนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เราทำไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็ ทำเสร็จไปแล้วประมาณหนึ่งนะคะ เหลืออีกนิดเดียวก็จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะเพื่อนนี่สังเกตได้ว่าเขาหนาขึ้นนะคะ เหมือนวิกผมเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วกันค่ะ อ่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เหลืออีกแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกช่องนะคะอ่าการทำแบบนี้นะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นาน ไปดูตอนที่เสร็จเลยค่ะ และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เขาฟูในทันทีนะคะ ถ้าเรามีตะกร้าขนมจีนนะคะ หลากหลายสีเมื่อเรานำมาทำแบบนี้เนี่ย แล้วนำไปแขวนไว้ตามที่ที่เราต้องการหน้าบ้านเนี่ย จะสวยงามมากๆเลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะนำเขาไปอยู่ในกลุ่มของเขานะคะ อันนี้ก็แขวนไว้ใต้ต้นไม้หน้าร้านนั่นเองนะคะอ่ะ อันนี้ก็มีบาง ชิ้นนะคะที่เราทำเสร็จไปบ้างแล้วนะคะ นี่สังเกตได้ว่า หนาในทันทีนะคะเพื่อนฟูสวยทีเดียวเลยค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นการ DIY นะคะ ง่ายๆนะคะอ่าดูด้านล่างนะคะนี่ค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น อ่า ที่เศษเคราสั้นๆนะคะ เรานำมาทำให้สวยนะคะ เรามีวิธีทำนะคะนี่ค่ะ อันนี้ที่เราทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่อันนี้ฟูหนา มากๆนะคะ ต้องการหนามากก็ใส่หลายๆเส้นนะคะอ่าถ้าถ้าบางๆก็ลดเหลือประมาณสักช่องละสามเส้นก็ได้ค่ะเพื่อนๆอ่า สวยงามมากๆนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็พาเพื่อนๆนะคะมา DIY เศษเคราฤาษีนะคะอ่ามาทำใหม่ให้สวยในทันทีด้วยตะกร้าขนมจีนนั่นเองนะคะเพื่อนๆอ่า สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าว่า เพื่อนๆถูกใจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ